เวียดนามนะครับก็ได้จัดครบรอบ 50 ปี สงครามเวียดนามได้จบลง ก็วันที่ 30 เม.ย. นะครับเวียดนามเขาก็ได้จัดงานใหญ่ เฉลิมฉลองชัยชนะของศรัทธา ครบรอบ 50 ปี สงครามเวียดนาม ขบวนพาเหรดทหารเป็นพันนะครับและก็เครื่องบินรบรัสเซียบินโชว์เต็มน่านฟ้าที่โฮจิมินห์คนก็ออกมาโบกธงแดงกันทั้งเมือง แถมปลุกใจกันเสียงดังสนั่นเลย โตลามหัวหน้าพรรคนะครับก็ฟาดคำคมๆเลยนะครับว่า นี่คือชัยชนะของความยุติธรรม แม่น้ำจะแห้ง ภูเขาจะสึกแต่เวียดนามเป็นหนึ่งเดียว ย้อนไปเมื่อปี 2518 นะครับ เวียดนามเหนือได้บุกยึดไส้ง่อน เปลี่ยนชื่อเป็นโฮจิมินห์ซิตี้ จบสงครามที่ลากยาวมากว่า 20 ปี ได้จบชีวิตคนเวียดนามไปถึง 3 ล้านคน และทหารอเมริกันนะครับเกือบ 60,000 คน ภาพในตำนานที่โลกไม่มีวันลืม เฮลิคอปเตอร์ของการอพยพคนมากกว่า 7,000 คนหนีออกจากหลังคาที่สถานทูตก่อนรถถังเวียดนามเหนือนะครับจะบุกเข้ามาในเวลา7โมง53 นาที วันนั้นก็คือเที่ยวบินสุดท้าย